มาคุยกับคุณแม่เขา
มา
เพราะว่าไม่ได้มาร่วมงานอะไรหรอกมาเป็น feel แบบมาร่วมมาหาคุณแม่มาแสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ อืม
เอาเลยเนาะ
มาเริ่มแม่อยากถามอะไรคะ
โอเค วันนี้ก็คือมาแสดงความยินดีกับคุณแม่
ใช่ก็คือรู้จักกับคุณแม่เขาตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
พอรู้ว่าเขาจัดคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็ต้องมาแสดงความยินดี เพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่ กับ ห้า วันที่กับศิลปินดัง
อืม
ๆ มาเยอะแยะมากมาย ก็ต้องมาแสดงความยินดีกับคุณแม่เขานิดนึงใช่ในฐานะลูกสาว
แล้ววันจริงเราจะไปไหมวันงาน
ค่ะ วันจริงก็ต้องไปอยู่แล้ว ก็ต้องไป ห้า วันติดเลยเพราะว่า
อ่า
เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบบรรยากาศเสียงเพลงอยู่แล้วพลาดได้ยังไงอะแม่นึกออกปะ
ถูก
ถึงไม่ได้ค่าตัวก็ยังไงก็ต้องไปค่ะไปถ่ายไปถ่ายกับพี่ลำไย พี่ดังพันกรอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
ค่ะ
ล่าสุดโดนแล้วพี่ปู
ปูปยา
ไม่ใช่ พี่ปูไปยาก็ไม่รอดแล้วก็พระท่านอะไรนะคะที่ที่มากับพี่ปู
คือพระเอาตรงว่าหนูอะ
อ่า
ไม่รู้จักแต่เขาจะบอกว่าพระท่านเนี้ยคือดังมาก
อืม
ซึ่งจะบอกว่าต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ในวงการหลายคนที่แบบยอมมาถ่ายคลิปกับเราถ่ายสินค้ากับเราหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นพี่มาริโอพี่ปูปยาเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคนนึง
อ่า
ซึ่งทุกคนจะต้องว้าวซ่าแน่นอน แต่เนี่ยยังยังไม่บอกว่าใคร
อันนี้ ก็คือเป็นตัวแม่เหมือนกันในวงการ
อ๋อยิ่งกว่าตัวแม่อีกอันเนี้ยคือคนเนี้ยยิ่งกว่าตัวแม่เขาลงมาเล่นกับเราอะ
นั่น อ่าอ่า
ซึ่งว่าเดี๋ยวจะเป็น Talk of the Town ได้เลยว่า นาราทำได้ยังไง เราก็รู้สึกขอขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูหนู แล้วก็รู้สึกขอขอบคุณมากที่แบบว่าให้เราได้ใกล้ชิดถึงแม้แบบว่าเราเคยผ่านในจุดที่ไม่ดีมาก่อนเพราะบางคนก็อาจจะแบบซีเรียสว่าเอ้ยนาราอยู่ใกล้เขาจะมีปัญหาหรือเปล่าตอนนี้ดาราหลายคนอะตัวแม่แม่ตัวพ่อแบบว่า
อืม
เราได้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดเขาวันนี้คือดีใจมากต้องขอขอบคุณโอกาสครั้งนี้ค่ะ
ก็คือไม่ได้เตรียมเลยกับพี่ปูก็คือเดินมาก็ยื่นให้เรายังไง
คือผู้จัดการพี่ปูทักมาหาเรา
อ่า
บอกว่าเออน้องนาราพี่อยากโปรโมทสินค้าก็คือสินค้าพี่ปู น้องนารามาได้เลยนะลูกเราโอเคได้ถ้าพี่ปูเรียกอ่ะเราก็ตัดเต็มเลยให้เลยพี่ปูก็ให้ค่าขนมเราอีกอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงก็เจอพระไม่รู้พระอะไรนะเขาว่าศักดิ์สิทธิ์มากเราก็เลยอ่ะพี่ปูเล่นคอนเทนต์นี้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มียาดมด้วยก็เลยอ่ะพี่ปูแอปอ่านให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เป็นคลิปมาเป็นไวรัลอีกหนึ่งคลิปค่ะ
ก็คือนาราไม่ได้มีการเรียนการตลาดอะไรทั้งสิ้น
หนู
ใช้แบบความคิดสร้างสรรค์เหรอจบการตลาดมาเหรอ
คือเรียกว่า คือหนูใช่เรียนกับเรียนจบการตลาดมา
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเราอะ ถึงแม้หนูว่าคนที่เขาไม่ได้จบการตลาดอะ
อืมอืม
เขาก็สามารถทำแบบเราได้ขอแค่แบบว่าเขากล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอันนี้มันเป็น basic มากเราทำยังไงให้คนจดจำเราจะทำให้คนเห็นเราแล้วคนแชร์อะมันยากมากนะคนแชร์
อ่า
Facebook สมัยเนี้ยแต่เราก็แบบทำให้เขาแบบแชร์ของเราได้ก็ถือว่าเออประสบความสำเร็จอืม
จริงๆมีดาราติดต่อให้ทำคอนเทนต์เยอะไหมคะ
เยอะมาก ต้องพูดตรงๆว่าหลายคนอะก็ให้เราไปฟรี แต่จริงๆเราก็ยอมให้ไปฟรีได้
อืม
แต่ แล้วบางโอกาสบางโอกาสเราก็ติดงานนิดหน่อยแต่ว่าถ้าให้ฟรีให้เงินอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เรียกร้องเลยนะเขาก็เหมือนเรายืมสื่อเขาว่าเรายืมสื่อยืมหน้าเขาเขายืมสื่อเราผัดกันอะไรเงี้ยท่านบางคนก็ให้แบบค่าขนมบ้างอะไรเงี้ยบางคนก็เออน้องงานฟรีงาน thank you งานช่วยเหลือกันนะเราก็ขอขอบคุณอย่างพี่คิดหอวังล่าสุดก็
อ่าอ่ามาร่วมรายการ
มาร่วมรายการให้เราก็ไม่คิด ไม่คิดอะไรเลยแต่ใครเขาบอกว่านาราจำไว้นะวันนี้แม่มาช่วยหนูแล้ววันที่พี่มีสินค้าหนูก็ต้องมาช่วยแม่บ้างเราบอกได้เลยแม่ยินดีค่ะอะไรอย่างนี้ใช่
อ่า
นารารู้สึกไงบ้างเวลาคนเขาแบบ นึกถึงคอนเทนต์อ่ะก็คือจะนึกถึงนาราเป็นชื่อแรกที่อยากให้ทำคอนเทนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากขอขอบคุณทุกคน ซึ่งตอนนี้การขายของในโลกออนไลน์ถ้าเราหยิบสินค้ามาเนี่ยปกติคนจะไม่ดูแต่ถ้าเป็นอีนาคนมันดูว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีอีนามันจะออกตรงไหนอย่างพี่เอ็มล่าสุด
อ่า
ถ่ายไปทั้งหมดสี่สิบคลิป
แต่พี่เอ็มเหมือนนะคนเดียวนะ
กับพี่เอ็มใช่ กันโดกระแดดหลายตัวมากซึ่งทำกับพี่เอ็มเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าดูคลิปที่เราโชว์สินค้าแล้วยังมีความสุขกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกขอขอบคุณมากค่ะใช่
ล่าสุดก็คือพี่เต้พี่เต้ออกมาพูดแล้วว่า
อุ้ย
เออ
ขอบคุณนาราที่แบบที่ทำ The Face ขึ้นมา
คือหนูว่าต้องขอขอบคุณพี่เต้เลยอันเนี้ยก่อนที่เราจะทำเนี่ย เราอะมีหลายคนเขาปั่น
อ่า
นาราต้องโดนฟ้องแน่นอนมึงโดนแน่นอนและยังไงเนี่ยเขาต้องฟ้องมึงแน่นอนแต่ใจลึกๆเรารู้แล้วว่าพี่เต้อะ ที่เราไปออดิชั่นของเขาเนาะเรารู้แล้วว่าพี่เต้เนี่ยเขาเป็นคนที่ เอ็นดูคนเอ็นเขาเรียกทุกคนที่ไปสมัครทั้งหมด สองพันห้าร้อย คนคือลูกเราก็เป็นลูกเขาในหนึ่งในนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เต้ผ่านสื่อเลยที่ให้โอกาสหนูได้ทำมาหากินหนูเชื่อว่าพี่เต้เนี่ยเขาคงเห็นอะไรในตัวหนูหลายๆอย่างและหนูเชื่อว่า
อืม
โอกาสในที่หนูได้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อ่า
ที่เขาจะให้เราแบบทำเลยลูกหนูอยากทำทำมาหากินเลยลูกวันที่หนูเห็นคลิปหนูร้องไห้เพราะหนูกดดันมากไม่รู้ว่ากลัวพี่เต้จะฟ้องเราไหมหรือว่าอะไรไหมเพราะกระเทยมันปั่นกันนะเนาะแต่หนูก็พยายามเข้มแข็งแต่วันที่หนูเห็นคลิปหนูร้องไห้ทำให้หนูได้เรียนรู้ว่าอ๋อการที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและให้โอกาสเด็กให้มันได้มีพื้นที่อ่ะเป็นแบบนี้นี่เองเราก็รู้สึกว่าอ๋อผู้ใหญ่ที่ดีเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกขอขอบคุณกราบแทบเท้าพี่เต้และหนูสัญญาว่าหนูจะทำให้ดีแล้วก็เดี๋ยวต้องเรียนเชิญพี่เต้ด้วยนะคะ
อ่าอ่าเพราะเขาพูดอยู่ไง
เออเออเออ
ใช่หนูต้องเรียนเชิญพี่เต้มาเป็นแบบเซอร์ไพรส์แต่ขออนุญาตไม่พูดอะไรเยอะ
เออ อ่า
แต่พี่เต้มาจะต้องเป็นเซอร์ไพรส์ต้องเป็นไวรัลต้องอยู่ในขอบเขตคนต้องชอบเพราะคนก็รอพี่เต้อยู่เพราะว่าอย่างรายการที่หนูยอมทำ production หมดไปเจ็ดแปดแสนน่ะหนูต้องการให้มันออกมาดีอย่างสปอนเซอร์จ่ายเราแค่สองแสนนะแต่เราทำแล้วเจ็ดแสนเรายอมเสียได้เพราะเรารักเราชอบเราชื่นชมรายการนี้และพี่เต้เนี่ยเขาก็คงเห็นแล้วเราก็จัดเต็มให้คุณแม่เลย ที่สุดแล้วก็อย่าต้องให้คิดบทพี่เต้แล้ว
อ่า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 ต้องยังไง
ยังไงพี่เต้ก็ต้องมาหนูยอมขอให้พี่เต้ได้มาเถอะเพราะคนรอบตัวเนี่ยขอพี่เต้อย่างที่บอกว่ามาหมดแล้วก็เหลือแค่พี่เต้คนเดียวต้องเรียนเชิญพี่เต้ด้วยนะคะขอบคุณแม่มากนะคะที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ดีใจมาก
บอกว่ารายการนี้ยังมีมีมอีกเยอะแยะมากมาย
ยังมีอีกเยอะ
ที่จะต้องให้รอชม
หนูก็ต้อง cover การ
อ่า
cover อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนได้จำในรายการอาจจะมีกระแสหลายอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมาแต่หนูก็ชอบทุกอย่างหมดเลยจะต้องเก็บความทรงจำเนี้ยให้ดีที่สุดใช่ค่ะ
ชาวเน็ตก็ชื่นชมนะคะนาราว่าแบบรายการที่นาราทำมันสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยมันถึงอ่ะ
อืม ใช่ก็อย่างที่บอกว่าเราตั้งใจทำคนเราเวลาตั้งใจทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องประสบความสำเร็จอยู่แล้วเราเอาประสบการณ์เราเอาความชอบและเราเอาสิ่งที่มันเป็นมีมหลายๆอย่างมารวมมิกเข้ากันแล้วมันไม่ได้เกิดความเสียหายอ่ะอย่างล่าสุดอาจจะเกิดในเรื่องของกรณีไก่ที่เป็นดราม่ากันเนาะเรื่องไก่อ่ะเนาะเอาตรงๆอยากจะบอกว่าเรื่องไก่อ่ะมันเป็นสัญชาตญาณของคนอยู่แล้วที่เวลาไก่เวลาถ่าย
อืม อ่าอ่าไก่ค่ะ
control กับสัตว์อ่ะมันยากและสัตว์เป็นอะไรที่บอบบางมากโอเคตรงนี้เราอาจจะผิดที่เราอาจจะไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยหนูก็ต้องขอโทษแทนทีมงานทุกคนเลยตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่า มองมันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วภาพเป็นแบบนั้นแล้ว ครั้งต่อไปเนี่ยสิ่งที่จะทำที่สุดก็คือระมัดระวัง หลายคนอาจจะมองว่านาราปากดีปากเก่งปากอะไรเงี้ยเราบอกตรงตลอดว่า คือทุกคนอะสอนหนูได้ พูดกับหนูได้แต่ขอให้แบบพูดดีๆ อย่างล่าสุดที่เราเกิดปัญหาเนี่ยเขาก็พูดกับเราว่าทั้งที่เราขอโทษเลยนะบอกว่าเราไร้ความเป็นมนุษย์ ซึ่งถ้าคนเราฟังอยู่แล้วอะมันก็รู้สึกเสียใจปะคำว่าไร้เป็นมนุษย์อะคนเรามีโมโหบางคนมีอารมณ์มีความรู้สึก เราก็เลยขออนุญาตตอบกลับไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ได้เรียนรู้ว่าโอ้ครั้งต่อไปเนี่ยจะไม่ให้เกิดปัญหาเนี่ยเราจะ control ทุกอย่างให้ดี อันนี้อาจจะผิดพลาดหนูก็จะจำเป็นประสบการณ์แล้วกัน แล้วก็ทุกอย่างก็จะ safe มันก็เลยออกมาดี อย่างน้อยเนี่ยเอาตอนแรกคนอาจจะแชร์เจ็ดแปดพันแต่สมัยคนนี้คนแชร์สามสี่พันมันก็ยังเยอะอยู่นะแม่ล้านวิวตลอดขึ้นล้านคือประสบความสำเร็จ
อ่า
เป็นไวรัลใน TikTok คือประสบความสำเร็จแค่นั้นเองก็เดี๋ยวก็เออรอดู Final Walk แล้วกันว่าจะเป็นยังไงใช่
อ่า อ่ะโอเคเดี๋ยวจะให้ฝาก
อืม
รายการแล้วก็สินค้าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาจ้างนาราเข้ามาจ้างได้เลยเรื่อย
ได้ก็ยังไงฝากนะครับสำหรับรายการ The Take Hormone นะแม่เนาะแล้วก็เดี๋ยวคอยดูนะ ตอนนี้ก็จบแล้ว อี พี นี้ลงวันเสาร์พรุ่งนี้มีตัวแม่มาเดี๋ยวรอดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะมี
ๆอ่า
Final Walk ด้วยนะคะ ก็มีสปอนเซอร์เข้าให้เราแล้วก็คือกังนัมคลินิก แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆสื่อทุกคนได้สัมภาษณ์ไมค์ใหญ่ๆสักทีหนึ่งออกงานแรกก็อุ๊ยแค่ไมค์เดียวงานสองก็ไมค์เดียวเห็นไหมเราก็ประสบความสำเร็จมีไมค์ทั่วหน้า เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนาะเพิ่งคุณคุณแม่เนี่ยจัดเต็มมาก ห้า วันอยากให้ทุกคนได้มาลองเที่ยวกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่ลำไยพี่ดังแล้วก็ศิลปินอีกหลายคนมาก รอมาดูกันนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนที่เอ็นดู ฝากจ้างงานนาราเคปกระเทยด้วยนะแม่นะ
เออ
สวัสดีค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
insert
นาราถ่ายรูปนะคะ